เบสไว วีอาร์ Chat
เมื่อวานกูไปขโมยรถตำรวจมาเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอวะ
แล้วตอนนี้กูก็โดนตามล่าเว้ย
เฮ้ยใช่เหรอวะ
มึงไม่เข้าใจกูหรอกเว้ย
เอาเฮ้ยกูนึกว่า จี ที เอ
กูต้องการให้มึงช่วยอะ
และนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุยกันในผับ เฮ้ยไปได้กันเถอะ
น้ำนี้มันเรียกว่าอะไรวะ
อะไรมึงจะเรียกน้ำเหรอ
น้ำนี้มันเรียกว่าอะไร
อะไรนะมึงจะทำกำไรเหรอ
กูหมายถึงน้ำ
คำวิเศษในภาษาไทยหมายถึงอะไรวะ
ก็เวทมนต์ไง
กูจะไปเซเว่น เอาอะไรเปล่า
ไปไหนนะ
กูจะไปเซเว่น
พูดอีกทีดิ
กูบอกว่ากูจะไปเซเว่น
อะไรนะ
ไอ้สัสกูบอกว่ากูจะไป
ฮ่าก็ได้ยินตั้งแต่แรกแล้ว
ไออัศวินโง่เอ้ย
เออเดี๋ยวมันทำดิ เฮ้ยดูดิมันหยิบปากกาด้วยว่ะ เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะ
กูจะฆ่าพวกมึงด้วยโจทย์คณิตศาสตร์
เออช่วงนี้สุขภาพผมเป็นไงบ้างครับ
คุณได้ดื่มหรือสูบบุหรี่มาบ้างไหมคะ
ไม่นะครับ
ตอแหล
ว่าไงนะหมอ
ตอแหลไง
น้ำหน้าอย่างมึงอะจีบใครไม่ติดหรอก
ไหนมาดิเดี๋ยวกูดูเองจะไปไหนก็ไปโอ้โหไอ้เหี้ยดูมันดิ ควบสองมาเลยเหรอ่ะ
กูปวดขี้
เออ
ขอโทษครับผมนึกว่า
ออกไป อืมคนนี้มันน่าฟัดน่ากัดจริงๆเลยเว้ยสวัสดี
ไม่
โอเค เฮ้ยมีคนโทรมา
รับให้หน่อยกูขี้อยู่
โอเค โอ้ได้
นักเรียนวันหยุดนักเรียนนักเรียนได้ทำอะไรบ้างเปล่าจ๊ะผมสูดยาที่บ้านจอร์จมาครับจารย์หนูไปขายตัวกับพ่อของจอร์จมาค่ะผมอยู่บ้านช่วยพ่อแม่ทำงานครับเยี่ยมเลยนักเรียนเป็นเด็กดีที่ช่วยพ่อแม่ทำงานว่าแต่เธอชื่ออะไรจ๊ะชื่อจอร์จครับและนี่ก็คือความรู้สึกของคุณเมื่อของหายมันอยู่ไหนวะทำไมกูหาไม่เจอมึงหยิบไปใช่เปล่ากูรู้ว่ามึงหยิบไปต้องมีคนหยิบไปแน่ๆเลยแม่งอยู่ไหนอ้อเจอละ นี่เห็นนั่งก็ว่างๆก็ช่วยทำความสะอาดบ้างสิทำความสะอาดอะไรอะทำความสะอาดอะไรงั้นเหรอนี่เธอเห็นไหมขยะเนี่ยเห็นไหมฮะรีบโทรเรียกรถพยาบาลมาเร็วเพื่อนโอ้ฮัลโหลครับผมขอสั่งพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนเฮ้ย อย่าลืมใส่ชีสเยอะๆถ้าฉันได้ยินเสียงเพลงของแกอีกนะไอ้สันขวานฉันจะฆ่าแกไม่ ไม่ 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 อู้ว่าไงน้องหมา เออ แม่งมันว่ะเอ้ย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  และนี่ก็คือคุณเมื่อมีคนทักมา อีมาอย่างไวไอสัตว์แท็กโฆษณา เราชอบเธอนะเออเราเราก็ชอบเธอเหมือนกันไม่ใช่เราไม่ได้ชอบนายเราพูดซ้อมไว้บอกคนที่เราแอบชอบน่ะอ้าว เล่าเรื่องของนายมา มีอยู่วันหนึ่งในขณะที่ผมกำลังขับรถกลับบ้านในตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ค่ำแล้วและเปลี่ยวมากสองข้างทางนั้นมีแต่ป่าเต็มไปหมดและถนนเส้นนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องการเกิดอุบัติเหตุที่หาสาเหตุไม่ได้ทำให้คนเสียชีวิตเป็นจำนวนมากและทางรัฐบาลจึงบูรณะถนนเส้นนี้ใหม่ถึงจะบูรณะแล้วบนถนนก็มีแค่รถของผมที่สัญจรอยู่ในขณะนั้นไม่มีรถของคนอื่นเลยแต่ในขณะนั้นเองแสงไฟสลัวๆจากหน้ารถก็ไปสาดโดนอะไรสักอย่างและเมื่อผมมองดีๆแล้ว มันเป็นเงาดำๆที่บินตัดไฟหน้ารถไป และมันก็กลับมาบินตัดไฟหน้ารถไปอีก มันทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมา ผมเลยยื่นหน้าไปดูใกล้ๆ มันไวมากจนผมมองไม่ทัน บวกกับความมืดที่ทำให้ผมมองไม่เห็นมัน ผมก็เลยตัดสินใจหยุดรถ แต่ในจังหวะเดียวกันนั้นเอง เงาดำนั่นมันก็หยุดเหมือนกัน มันหยุดอยู่หน้ารถ มันอยู่นิ่งๆ ไม่ขยับไปไหนเลย ผมเริ่มกลัว ผมจึงหยิบสร้อยพระมาใส่ เงานั้นดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้านอะไรเลย ผมเลยตัดสินใจรวบรวมความกล้าแล้วลงจากรถเพื่อไปดูว่ามันคืออะไร จากนั้นผมก็เห็นสิ่งที่ไม่ควรจะเห็น มันไม่มีมือ มันไม่มีเท้า ร่างกายที่แห้งและหยาบ และบนตัวมันมีตัวอักษรที่เขียนว่า มาม่า ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ ส่วนหลังจากนี้จะเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำเหมือนเดิมนะฮะ ก็สุขสันต์วันฮาโลวีนกันด้วยนะครับ แต่ถึงมันจะเลยมาแล้วก็เถอะ ก็สำหรับใครที่ติดตามแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณขอบใจมากๆเลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม เพราะคนส่วนใหญ่ที่ดูคลิปผมจะไม่ได้กดติดตามกันนะฮะ แล้วคลิปที่แล้วเราตั้งคำถามไปนะครับ ไหนมาดูซิมีอะไรบ้าง อืม มีคุณไก่แจ้บุญมานะฮะ แล้วก็คุณ P O U E F X นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับผม ขอขอบคุณด้วยนะครับที่ดูคลิปนี้ครับ นอกนั้นก็ไม่มีใครคอมเมนต์ถามเลย คุณสามารถทวงเกมหรือทวงคลิปได้นะครับผม หรือว่าจะให้ผมทำคลิปเกมอะไรก็ได้ แต่มาคอมเมนต์ยืมตังค์ไม่ให้นะส่วนใครที่อยากจอยการถ่ายทำด้วยนะครับ
Nope.
ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยเหมือนเดิมนะฮะ และผมก็มีคำถามเหมือนเดิมก่อนที่จะไปชมคลิปเบื้องหลังนะฮะหนึ่งบวกสองได้เท่าไหร่ครับ ถ้าใครคิดออกแล้วคอมเมนต์เลยนะครับ คิดนานเป็นวันเลยกว่าจะได้ ก็สำหรับใครที่คอมเมนต์แล้วนะครับ ไปชมกันเลย ถือปากกามึงจะหมอบทำไม
มันนอนกระโดดได้ยังไงวะ เกมไม่
เหี้ย
ไม่จริงเลยมันกดเสื้อแล้วกระโดดดิ
ไม่ถือแบบ ยืนถืออะยืนถืออะ
มึงหันปากกาให้ตรงๆดิเออไม่ไม่เขียนด้านนั้น กลับไปด้านหลังนู่นไอ้เหี้ยด้านนี้มันด้านแดงลบอีเวน
ทำไมกูเขียนไม่ติดวะ
ติดด้านฮะ
มันไม่เขียนด้านนั้น
เขียนไม่ติดดีๆอ่ะมึกบดปะเนี่ย
ไหนเอามาดิ
มึกบดรวมมึงรวมมึงมึกหมก
Nope.
เออวะ เดี๋ยวกูไปกดอันนี้วะ
มึงไปกดตรงตูดมันหน้าแน่แน่แน่กูทำให้ปล่อยปล่อยปล่อย
กูปล่อยแล้ว
อ้าวได้แล้วนี่วะมึงมึงต้องเขียนก่อนเขียนก่อนไอ้ข้างหลังมึงอะมันมีสูตรอะไรบ้างวะที่มันทำให้ดูฉลาดฉลาดเลย
ก็หนึ่งบวกหนึ่งไปเลย
เออมึงเขียนด้านหลังมึงอะเขียนอะไรเยอะๆเลยทั้งสูตรอะไรนั่นอะ
เดี๋ยวละ
เอาให้มันดูเป็นตัวเลขเลยดิเฮีย เอาให้มันกล้องมันเห็นหน้า
ไอ้เหี้ย อักษรไอ้นี่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยทำพิธี
อักษรรูน
มึงจะอัญเชิญตัวอะไรออกมาบอกกูดิ
มันมาเขียนยากอะเขียนมันจะเป็นวงกลมอ่ะมันต้องกดกดเอียงนี้แล้วก็เขียนนี่หว่าใช่ปะ
จับปากกาให้ตรงจับด้ามปากกาให้ตรง
เอาไอ้เหี้ยมีปากกาไม่ได้ละ
เฮ้ย
มีปากกาไม่ได้
มันยากเย็นจังวะไอ้เหี้ยเอาไปได้เอาอันอื่นไอ้เหี้ยเฮ้ยสัตว์ทำบั๊กเฮ้ย
มึงก็ลองดูดิ
นี่นี่เอาสีฟ้าก็ได้วะ
ไม่มันไอ้เหี้ยมันเขียนด้วยเมาส์มันเขียนยากนะมึงเคยรู้หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไหนวะ
มึงทำอะไร
อย่าลองเขียน
อ่าลองดูลองดู
อ้าวเขียนไม่ติดแกเลย
ไม่ติดอีกเหรอ
เออติดแล้วติดแล้ว
ติดอยู่เลยเนี่ย
สูตรอะไรบ้างอืม เอ้าเขียนไม่ติดแก Nope. ไม่ติดอ่ะ
ติดละ
โอเค Nope. ไม่ติดเดียวของเราเขียนไว้ ไม่ติดทีแล้ว
แท่งปากกาแท่งเดียวมีปัญหาที่หายมึงเอา แบบ เขียนอยู่ในโปรแกรมเพนต์แล้วมึงก็เอาไปแปะไม่ได้ไงวะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอาอันใหม่ให้
เออติดละมามันต้องเขียนแบบ
เอา ลองลองลองกูลองหน่อย
อ่าเดี๋ยวก็เขียนไม่ติดอีก
มันเป็นเหี้ยว่าเขียนไม่ติดวะฮะเออได้ทีหนึ่งบวก หนึ่งเท่ากับสาม สองบวกสองเท่ากับหนึ่ง
มึงดูเขียนดิยังไม่ละเอียดเหี้ยกู
อะไร
มึงเขียนเหี้ยกูอีกอะ
อ่ะ สาม
อาจารย์จะหาเขียนมาเถอะ
บวกสามเท่ากับ
อาจารย์
ยี่สิบ สี่
เราเนี่ยจริงๆนะ
บวก สี่ เท่ากับ ศูนย์เนี่ย ก็ไปยากอะไรวะ
มันไม่สวยเลย เขียนได้สวยกว่าอีก
อะไรมึงเขียนเป็นวงกลมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเขียนให้มา
อ่าไหนไหนไหนลองลองดิลองดิ
แบบไปวงกลม เขียนไม่ติดอีกเลย
<laughs> จะถ่ายตอนแบบว่ามึงแบบ ทำเหมือนจะเขียนอะแล้วก็ตัดเป็นตอนที่มึงเขียนเสร็จแล้วอะ เข้าใจไหม
โอเค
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 กูบอกสามสองหนึ่ง action มึงหันไปเขียนเลยนะ สาม สอง หนึ่ง action กูจะบอกทำเหี้ยอะไรสัตว์ cut cut cut
มึงเอามือกูสั่นทำไมเนี่ย
ก็บอกทำไมอ่ะฮะหอย
กูผิดกูผิด มึงสอนพี่อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
หมีบวกกระต่ายได้แปดสิงโตกับไก่ได้สี่
กูวาดแมวกับลูกเจี๊ยบ
เอาแมวอ่ะอันนี้ปลากับหมู ได้หนึ่งอันนี้งูกับหนอน
คิดว่ามีความไม่ใช่
<coughs> อ่ามันเป็น
เอาไปแล้ว
บทที่เกี่ยวกับว่าคือมึงเนี่ยกูจะออกไปเซเว่น
กูเป็นคนพูดใช่ไหม
ใช่กูจะออกไปเซเว่นมึงจะเอาอะไรไหม
อืมแล้วไอ้จีนก็บอกว่า
ไปไหนนะมึงก็จะบอกว่ากูจะไปเซเว่น
ไอ้จีนก็จะบอกว่า
อือฮึ
พูดอีกทีดิมึงก็จะบอกว่ากูบอกว่ากูจะไปเซเว่น
ไอ้จีนก็จะบอกว่า
อะไรนะแล้วมึงก็จะบอกว่าไอ้ซัดกูจะไปเซเว่น
ไอ้จีนก็จะบอกว่า
ฮ่าฮ่ากูได้ยินตั้งแต่แรกแล้วมึงก็จะบอกด่ามันว่าไอ้ห่าเอ้ยแบบ แบบ หัวร้อนอ่ะ
เออก็เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูใส่บทนั้นเองอ่ะกูจะไปเซเว่นเอาอะไรเปล่า
ต่อไปมึงก็จะพูดว่าเออ
กูจะไปเซเว่นเอาอะไรไหมเออ
กูจะไปเซเว่นแบบ แบบทวนคำอ่ะแบบ
อืม เออเออรู้รู้
คนไม่ยินอ่ะโอเค
ประมาณกี่รอบเลย
กูจะไปเซเว่น
เออเอออ่ะ
กูบอกว่าจะไปเซเว่นอะไรเงี้ยแบบทวนคำสาม
เออ เออ
สอง หนึ่ง action
กูบอกว่ากูจะไปเซเว่นเอาอะไรไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้คัดอันนี้คัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้
อะไรนะ
กูบอกว่ากูจะไปเซเว่นเฉยๆ กูจะไปเซเว่นไอไอที่บอกว่ากูจะไปเซเว่นเอาอะไรไหมก็คือบทของแรกบทบทแรกบทแรก
อ่า เอาเลยเชี่ยกูลืม
เออสาม สอง หนึ่ง action
กูบอกว่ากูจะไปเซเว่น
ไอ้อันนี้มันของบทสามไอ้ออฟ
เอ้า
ของบทสามบทนี้มันต้องพูดว่ากูจะไปเซเว่น
เออไม่ เดี๋ยวมึงก็ไปตัดใส่เอาแล้วกันแหละไอ้เหี้ยมึงอัดอัดเถอะก็ไปซอยใส่เอา
อ่าได้ได้
ไอ้เหี้ยพุ่มกับมัวสัน
อันนี้กูต้องพูดว่าอะไรต่อ
กูจะไปเซเว่นโอเคแบบรำคาญอ่ะกูจะไปเซเว่นสามสองหนึ่ง
เออ
action
กูจะไปเซเว่น
เออต่อไปบทสามนะมึงต้องพูดว่ากูบอกว่ากูจะไปเซเว่นแบบรำคาญรำคาญหน่อยสาม สอง หนึ่ง action
กูบอกว่ากูจะไปเซเว่น
เออสาม สองหนึ่ง
กูจะไปเซเว่น
มึงมึง มึงออกไปดิมึงออกมึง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  สาม สองหนึ่ง action
กูจะไปเซเว่น
โอเคสามสอง หนึ่ง action
กูจะ กูจะไปเซเว่น
โอ้ย มันแม่มันแม่หนังวนไปเรื่อย มึงบอกว่าอันนี้ก็ได้เนี่ย
ก็ไปเซเว่นอยู่งั้นแหละ
ไอ ไอสัตว์กูบอกแกไปเซเว่นอะไรเงี้ยแบบให้มันจบประโยคเลย
มันทำกูหลุดอ่ะมันทำอะไรก็ไม่รู้
เหมือนแผ่น แผ่นแล้วเนี่ยแผ่นวนกลับมาที่เดิมอะ แผ่นลูป
สาม สอง หนึ่ง action
กูบอกว่ากูจะไปเซเว่น
มันของบทสาม ของบท
อ๋อ
มันของบทสาม
อ๋อเออมันซ้ำกับอันนั้นนี่หว่าไปเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออ ไอสัตว์กูบอกว่าจะไปเซเว่นเอออย่างนี้
เออเออ
ไอสัตว์กูจะไปเซเว่น โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับชอบกันหรือเปล่าเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมและอย่าลืมผมมีแฟนเพจด้วยนะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับก็สำหรับเกม vrchat เบสไวน์ ตอนที่สองนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมตอบคำถามด้วย